อดีตภรรยายืนช่วยเสิร์ฟของให้แขกในงาน นิวเคลียร์ อุ้มลูกเคียงข้างโอบกอดเพชรจ้า หลังเจอความสูญเสียครั้งใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเศร้าโศก กำลังใจจากแฟนคลับและคนใกล้ชิด ก็ยังคงถูกส่งมาให้กับดีเจเพชรจ้าวิเชียร รวมถึงสมาชิกครอบครัวกุศลมโนมัยอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ทราบข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณแม่สุจินดา หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่ออาม่าพี่เพชรจ้า จากคลิปวิดีโอต่างๆในอดีตที่ได้มอบความสนุกสนานอารมณ์ดีให้กับแฟนๆบนโลกโซเชียล โดยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ กันยายน ณ วัดเทพศิรินทร์ ทางด้านอดีตภรรยา นิวเคลียร์หรรษา พร้อมทั้งลูกชายน้องไทก้า ก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยและให้กำลังใจสมาชิกครอบครัวกุศลมโนมัยด้วยเช่นกัน พร้อมกันนั้นบน อินสตาแกรม Story แอท นิวเคลียร์ อันเดอร์สกอร์ หรรษา ยังมีการแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งเผยให้เห็นวินาทีที่นิวเคลียร์เอ่ยคำพูดกับเพชรจ้า ในทำนอง love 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 อยู่ตรงนี้เสมอ พร้อมโอบกอดอดีตสามีอย่างอ่อนโยนเพื่อเป็นกำลังใจ ขณะที่ฝ่ายชายก็ได้ตอบรับความห่วงใยว่า love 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 thank you อีกทั้งช่วงเย็นในงานอาลัยอาม่า นิวเคลียร์ก็ได้พาน้องไทก้ามาร่วมงาน และคอยช่วยภายในงาน เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วบอกว่าอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมเลยทีเดียว ขณะที่ทางด้านนิวเคลียร์หรรษา อดีตลูกสะใภ้ก็ยังได้โพสต์ข้อความอาลัยอาม่าผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ลิฟหลับให้สบายนะคะอาม่าขอแสดงความเสียใจกับพี่เพชรและครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนทางด้านอุ้มลักขณาพี่สาวของนิวเคลียร์เอง ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความสุดอาลัยเอาไว้ว่า ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของอาม่าพี่เพชรด้วยนะคะ ด้วยรักและเคารพ